ผมก็กราบสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับเจมส์เซนเองนะครับก็วันนี้อยู่เกม Tom and Jerry นะครับซึ่งเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะซึ่งการเล่นของมันเนี่ยก็เหมือนกับ Dead by Daylight นะครับแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะดูรีวิวกันมาเยอะแล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนเนี่ยเล่นเป็นทางด้านของเจ้าแมวนะครับวิธีการเล่นเจ้าแมวอะไรเนี่ยให้ชนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเหมือนว่าแมวเนี่ยมันจะเป็นจุดอ่อนนะครับเพราะว่ามันเล่นยากนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันโดนหนูแกล้งได้ง่ายนะครับแต่ว่าเนี่ยผมก็จะมาพาเพื่อนเนี่ยมาใส่บัตรความรู้ก่อนนะครับคือบัตรความรู้ของผมตอนนี้เนี่ยมันก็มีไม่เยอะนะครับก็เลยใส่เท่าที่มีมาก่อนแต่ว่าสิ่งที่ผมเนี่ยได้มาก็คือบัตรไปความรู้ของกรงเล็บยาวนะครับคือเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยคือ skill ของเจ้าทอมเนี่ยตอนแรกมันเป็น skill สั้นๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็คือมันยาวขึ้นแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน อันนี้ก่อนนะครับขอใส่เป็นชีสแล้วกัน ปึ๊บ อันนี้ใส่ได้ยัง โอเคยังไม่ได้นี่ครับไปเดี๋ยวเราไปเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะสอนเล่นเจ้าแมวให้แบบ ซินเซียนเลยนะ อ่ะซึ่งผมเนี่ยก็ลองเล่นมาจนถึงเลเวลเก้าแล้วนะครับก็คือเอ่อเพิ่งแพ้ไปตาเดียวเองสำหรับการเล่นเจ้าแมวนี่ครับ ก็ตอนนี้เนี่ยยังลงไม่แรงไม่ได้นะก็คือเกมนี้เนี่ยมันน่าจะลงแรงได้แบบทั้งวันนะเพราะว่าน่าจะดีมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังเอ่อยังลงแรงไม่ได้เยอะนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็รู้สึกเหมือนว่าผมเนี่ยก็จะเจอกับผู้เล่นแล้วนะครับก็คือเพื่อนๆเนี่ยลองพิมพ์ทักทายไปอย่างเงี้ยถ้าเขาตอบมาก็คือคนนั่นแหละนะครับอันนี้น่าจะเป็นคนนะเพราะว่า เปลี่ยนตัวเป็นอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราลองทักทายกัน ตอนนี้ผมเปิดเสียงเกมเบามากๆนะถ้าเขาพูดมาผมไม่ได้ยินนะเนี่ย อืมทักไปก่อน เขาตอบกันไหม ตอนนี้ไอ้เดี๋ยวผมลืมบอกถึง skill แต่ไม่เป็นไรครับเอาไปก่อนซึ่งผมเนี่ยก็จะเล่นเป็นเจ้าแมวตัวเดิมเลยนะครับไม่เอาเป็นตัวอื่นเลยนะเพราะว่า ผมเนี่ยยังไม่ได้ซื้อเจ้าตัวเล็กนะคือผมยังไม่รู้นะครับ skill ของอีกสองตัวมันคืออะไรแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถดึงพวกหนูเข้ามาใกล้ได้นะครับคือเป็นตัวหนึ่งที่ดีดีกว่าเจ้าตัวสีดำนะ อ่ะก่อนอื่นเราก็เลือกห้องก่อนนะครับสำหรับวิธีการกำจัดหนูนะผมจะเลือกเป็นที่ห้องกลางก่อนนะครับแล้วก็จะไปวางไว้ที่รูนะเฮ้ยทางเข้าดีกว่า แล้วเราก็จะปิดประตูไว้ อ่ะเห็นหนูตัวหนึ่งแล้วครับไม่เป็นไรปล่อยมันบลับ ไอ้มันไม่ติดวะ มันไม่ติดกับดักล่ะ มันจู๊ผมไหม ไป ก็คือเพื่อนๆเนี่ยสังเกตในพื้นที่ได้นะครับมันน่ามันน่าจะโยกหลบกลับมานะ เราวิ่งไวกว่าอยู่แล้วครับ โอเคแตกหนึ่ง ผมจะอัพเป็นทางด้านของ การพลังวิเศษของตัวเราก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้วิ่งไวๆขึ้นด้วย โอเคพังไปอีกลำเฮ้ย อะไรเนี่ย อ่าอ๋อมันน่าจะตอนที่พวกมันเก็บมา เหลืออีกตัวเหลืออีกลำเดียว รอบนี้เอาเรื่องว่ะ ไปเลย เห็นไหม คือ skill ดีมากๆนี่ครับอ่ะผมตบสี่ สี่ลำเลยครับสำหรับหนูสำรวจ ไปต่อไปถึงตาพวกหนูมันออกมากันแล้ว ก็เรา อี พี ขึ้นเยอะกว่านะ ก็สิบนาทีครับในการกำจัดแต่ผมว่าผมไม่น่าจะถึงขนาดนั้นหรอกนะ อืมโดนไปหนึ่งทีนะครับก็คือ skill ถ้า skill มือมาเนี่ยก็คือมันจะโคตรดีนะเอ้ยอุ้ย ปุ๊บ ต้องรอ skill มือมาเพื่อดึงให้ไปถึงเอ้ยผมขอเล่นตัวเดียวก่อนแล้วกัน เนี่ยดึงมาปุ๊บ ตบ คือมันเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับสำหรับเจ้าทอมตัวแรกเนี่ย ผมขอเล่นเจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ยไม่โดน โอ้ย เจอรี่ มานี่จ้าปุ๊บ เห็นไหมเล่นง่ายมากนะ คือถ้าใครที่เล่นแมวแล้วโมโหง่ายๆเนี่ยผมแนะนำเอาตัวแรกไปครับ เล่นง่ายสุดแล้วไปเดี๋ยวเราเอาไปจับไว้อีกที่หนึ่งครับ อัพเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพิ่ม power ให้ตัวเองเนี่ยไม่โดนเอ่อสิ่งของอุ้ย ตัวเองเนี่ยจะได้ไม่โดจะได้ไม่โดนพวกหนูมันปาอะไรใส่นี่ครับ คือเป็น skill ที่ดี โดนจับไปสองตัว อืมเพิ่มพลังครับปุ๊บไปมือไป เจอไหมไม่เจอครับมันน่าจะไปชุบเออน่าจะไปช่วยเพื่อนมาละ ขอ โอ้ย ไอพวกหนู เอาไอตัวขาวก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันน่าจะเก่งสุดละ ปึ๊บ ขอเล่นตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โหมุดท่อไปอ่ะ เฮ้ยมันดัน ดันเสร็จแล้วด้วย โอ้ย เพิ่มพลังก่อนไป อันนี้เนี่ยเป็นการใส่เกราะทำให้เราเนี่ยเออเวลาโดนน้ำเนี่ยมันจะไม่ไปไหนด้วยนี่ครับคือดีมากๆสำหรับ skill นี้เฮ้ยนี่ไงปุ๊บ มานี่จ้ามี skill ตบอุ้ย อืม คือถ้าเขาเล่นเป็นเนี่ยเขาน่าจะไอ้นี่ใส่ผมนะปิดประตูใส่ผมนะแต่ว่ารู้สึกเหมือนว่าเขาจะเล่นไม่เป็นนะครับสำหรับฝั่งหนูนะ คือถ้าใครที่เล่นหนูเนี่ยต้องอาศัย step นิดนึงนะครับอันนี้โดนไปกี่รอบแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้โดนไปสองรอบแล้ว น่าจะเหลืออีกรอบหนึ่งน่าจะไปแน่ครับ อุ้ย มันเอาแล้ว ทีหนึ่งครับ ไอ้ตัวอัศวินเนี่ยผม เบื่อมากมันต้องโดนสามทีมันถึงจะไปเนี่ย อืม มันยัดแล้วหนูมันยัดแล้ว ขอเพิ่มพลังก่อน ไปอีกหนึ่งตัวครับ ขออัพพลังเป็นทางด้านของอัพตัวเองไปก่อนนะครับ เฮ้ยไปนู่นดีกว่านะให้มันอยู่ไกลกันหน่อยมันจะได้ไปช่วยเพื่อนมันไม่ค่อยทันนะครับ อันนั้นมันชีสมันอยู่ในรูอีกอันหนึ่งแล้วนะ มานี่ก่อนบับ เป็นไงตัวนี้โกงสุดแล้วนะ ไม่แน่ใจว่า skill ที่เหลือของมันเนี่ยคืออะไรนะครับไอตัวที่เหลือ ไปช่วยเพื่อนมันอีกแล้ว บับ <laughs> โอเคบินไปเลยตัวนี้สามรอบแล้วใช่ไหมไอ้ยังนี่นะ เฝ้าไปเลยไหมเฝ้าเลย ไม่รอดหรอกไม่รอดอี ขอเพิ่มพลังก่อน บับโอเค โดนไปหลายรอบแล้วนะผมว่าผมน่าจะสู้ไม่ได้ว่ะ มันไปปลดรัวๆกันเลยอะไอตัวขาวมันเล่นเป็นอะ เหลือกี่ชีตอะ เหลืออีกอันเดียวใช่ไหม โอ้ยไม่ทัน เร็วจังเลยตัวเล็กเร็วจังเลย เอาไอ้ตัวเล็กก่อนครับไอ้ตัวสวินผมไม่อยากจะยุ่งกับมันเท่าไหร่เลย เฮ้ยชีตเหลือฝั่งนู้นนี่เราต้องไปคุมชีต จะล่อให้ได้เลยใช่ไหมจะล่อให้ได้เลยใช่ไหม ขอเพิ่มพลังก่อน นี่เปิดเตาอบไว้นะครับเปิดเตาไว้นะครับมันอาจจะเป็นบทร้ายกับเราแต่ว่ามันก็เป็นบทร้ายกับหนูเหมือนกันนะ โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยอี อ้าวเรียบร้อยดิเรียบร้อยดิจ๊ะ จับไปโอ้ย ไปมือ โอ้โหแข่งก่อนครับ จับได้แล้วโอเค เห็นไหมถ้าเราเปิดไว้เนี่ยมันก็จะเป็นผลดีแล้วก็อาจจะมีผลเสียเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่า คือเรามันเป็นแมวนะครับมันน่าจะมีผลดีมากกว่านี้ครับกันหนูจุเอ่อกันหนูมันจู๊กันด้วยนะ ตอนนี้หนูไปกี่ตัวแล้วยังนะครับพันแผลไปแล้วสองตัวนะ มาสิมาสิ ปึ๊บ ปุ๊บโอ้โหตบตบไม่โดนเนี่ย <laughs> มึงนี่ เข้าท่อไปตัวนึงครับไม่เป็นไรครับเรากันอันนี้ไว้กันชีตไว้นะว่ามันเหลือดันอีกชีตเดียวมันก็จะ ประตูมันก็จะเปิดแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมยังคาบหนูตัวไหนไม่ได้เลย ไปไหนล่ะ อ้าว แล้วทำไมมันเป็นไรเนี่ยไอ้หนูตัวนี้ไอ้หนูตัวนี้เป็นไรเนี่ย อุ้ย ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกดีแข็ง จับ เฮ้ยโดดไม่ขึ้นโดดไม่ขึ้น โอ้ย วางลงไปครับปุ๊บ มาสิมาสิมาสิ มาสิ อืม โดนไปสองตัวครับน็อกสองเลย ไอ้อัศวิน ช่วยเพื่อนแกไม่ได้หรอก อืมมันช่วยกันเก่งจังวะ ไอ้อัศวินเนี่ยมันเป็นหนูที่ ไม่ต้องเอามานี้เลยครับไม่ต้องเอามาดันชีสเลยนะผมว่าอัศวินเนี่ยเอาหนูเอาไปเป็นตัวที่ช่วยเพื่อนเนี่ยดีมากๆนะครับสำหรับใครที่เป็นเอ่อคนที่เล่นหนูนะครับ อืม เอ็งอุ้ย ขอโกรธก่อนแล้วกัน ใช้พลังก่อนอุ้ย อืม มา โอเคได้รับโล่แล้วครับ มานี่มานี่มานี่ โอเคไป บินไปซะ เอ็งเก่งนักใช่ไหมเอาไอ้นี่มันไปนั่นอีกแล้วนี่ เอ็งไม่รอดหรอกนะไม่รอดหรอกนะ ตัวที่สองครับ ไอ้หนูตัวเล็กมันไปช่วยเพื่อนมันอีกแล้ว ตอนนี้ตัวไม่มีเลือดหลายตัวแล้วนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้มัดไปก่อน มัดไปอีกตัวนี้ครับผมจะไม่ปิดประตูนะ มันช่วยเพื่อนมันอีกแล้ว โอ้โหเล่นหนูเล่นเล่นแมวเนี่ยมันจะปวดหัวตรงนี้นะครับ ต้องโดนตัวหนึ่ง ขอขอเพิ่มพลังก่อน อ้าวอัศวินเหรอ อัศวินโดนไปอีกแล้ว ตัวรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย บินไปแล้วโอเคอัศวินตายไปหนึ่งครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือเจอรี่อยู่อีก สองเออเหลือเจอรี่อีกสามตัวนี่ครับน่าจะไปช่วยเพื่อนมัน หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมคุมชีตแล้วแบบ ตอนนี้ผมก็คุมอยู่นะครับน่าจะชนะ เพราะเหลือแค่สองนาทีมันไม่น่าจะมีเวลาเอ้ย แข็งใช่ไหมเนี่ย เปิดเตาไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันเอาไปให้ได้ ช่วยเพื่อนมันวะ นี่ <laughs> จุกนะมึง จุกนะมึงอี เข้ารูไปตัวหนึ่งครับ รับ ไม่โดนน่ะ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นผลเสียกับพวกหนูมันเองนะเพราะว่าเวลาเนี่ยมันก็จะหมดลงไปเรื่อยๆนี่ครับ แล้วคนที่เป็นฝ่ายชนะเนี่ยก็คือผมนั่นเอง <laughs> ไอ้ตัวนั้นจะบินแล้วอีกยี่สิบวิ จะไปแล้ว แล้วเหลือแค่สองตัวมันก็คงจะเอาชนะผมไม่ได้แล้วนะครับคือถ้าสามารถกำจัดหนูไปได้ตัวหนึ่งเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยช่วยมาอีกแล้ว พี่แมว เอ้ยจุ๊บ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  ถ้าไปห้องล่างเนี่ยมันแพ้ผมนะครับอืม เรียบร้อย คือถ้าเอาเจอรี่ไปเอาเจอรี่เอาเอาทอมตัวเริ่มต้นไปเนี่ยคือมันจะเป็นอะไรที่ ถ้ามี perk มือยาวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเนี่ย โอเคบินไปตัวที่สองครับ เหลือแค่สองตัวจะไปทำอะไรได้ เรียบร้อยแน่ๆครับเอาแค่หนูให้ได้สามตัวก็จะชนะอีไอตัวนี้มันเล่นเป็นนะ อือ ขอเพิ่มรังก่อนแล้วกัน มาไปด้วยดิ ไปเดี๋ยวมุดท่อไปด้วยครับ ไหนวะ มันจะลงมาข้างล่างโอ้ย มันจะลงมาข้างล่างทำไม ผมขอจุดไอ้นี่เลยแล้วกันนะครับไดนาไมต์เพื่อกันมันลงมาอีกทีนึง เพื่อมันจะลงมาโจ๊ะพอดีนะครับ ตอนนี้ผมไปเลเวลสิบแล้ว ทุกอย่างเต็มแล้ว เฮ้ยผมลืมไปนะผมเป็นแมวผมต้องไปคุมชีสนี่ให้เวลาเหลือแปดวินะครับน่าจะชนะแล้วแหละไม่น่าจะทำอะไรแล้วนะตอนนี้ เนี่ยนะครับร้อยหนุ่มมันมาปิดประตูคือถ้าคนที่เล่นหนูเป็นเนี่ยมันจะปิดใส่แมวนะ โอเคชนะแล้วนะครับก็คือแมวเนี่ยมันอาจจะมองว่ามันเล่นยากนะครับแต่จริงๆแล้วมันเล่นง่ายนะแค่กันชีสนะครับแล้วก็ เลือก perk ในการใส่มาดีๆเพราะว่าผมเนี่ยเลือก perk ถ้าอยู่ เออถ้าหนูตัวไหนติดกับดักแล้วเนี่ยมันจะดันชีสยากอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมันทำให้หนูเนี่ยต้องรีบมาช่วยกันนะ โอเคก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนี่ครับหนูกดถูกใจมาแล้วกดถูกใจให้ โอเคประมาณนี้เนาะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มครับ